กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับกระผมจิรายุห่วงทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร ในฐานะพรรคฝ่ายค้าน ผมเป็นผู้แปรยติและขอสงวนคำแปรยติไว้ดังต่อไปนี้ครับท่านประธานครับ มาตรา 3 เดิมนั้นเขียนบอกว่าให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ ก็ประจวบเหมาะกับสถานการณ์ของคณะรัฐมนตรีชุดล่าสุดของพลเอกประยุทธ์พอดีครับ ผมก็เลยแปลหรือว่าแก้ไขปรับเปลี่ยนเป็น มาตรา 3 ให้นายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ โดยตัดคำว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังออกไป เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันนั้น มองเห็นแต่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังดร.สันติพร้อมพัฒน์เท่านั้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้โดดร่มหนีขออภัยครับท่านประธานครับได้ลาออกหนีไปหลายคนแล้ว ก็เลยประจวบเหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันครับด้วยเหตุผล 10 ประการดังนี้ครับ ประการที่ 1ท่านประธานครับ พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเป็นสิ่งสำคัญของประเทศ เราเก็บภาษีทุกครั้งเวลาไปซื้อของ100 บาทโดน7 บาท แล้วก็โดนภาษีอีกมากมายทั้งนิติบุคคลและบุคคลธรรมดา นำเงินเข้าสู่รัฐ ซึ่งเรียกกันว่าเป็นเงินงบประมาณแผ่นดิน แต่ปรากฏว่าเหตุผลที่ผมแปรยติหรือแก้ไข เนื่องจากอยากให้คณะรัฐมนตรีทุกๆท่านเป็นผู้รับผิดชอบ30 กว่าท่านผมจำชื่อได้แม่นๆอยู่17 ท่าน ที่เหลือจำไม่แม่นถ้าเดินสวนที่ตลาดนัดก็จำไม่ได้ว่าเป็นรัฐมนตรี เหตุผลที่ผมต้องแก้ไขมาตราดังต่อไปนี้ก็คือมาตรา 3 และปรับเปลี่ยน นอกจากจะให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่มีอำนาจดูเงินของแผ่นดินทั้งประเทศเพียงผู้เดียวนั้น ไปเป็นคณะรัฐมนตรีรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ในประการที่ 2 ก็คือว่า เวลาจัดทำงบประมาณแผ่นดินท่านประธานที่เคารพครับ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทบวงใดก็แล้วแต่ แต่ละท่านก็มักจะตั้งงบประมาณเผื่อเหลือเผื่อต่อเพราะเห็นว่าเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ปีที่แล้วผมจำได้ครับท่านรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านอุตตมะสาวนายน เป็นรัฐมนตรี ก็ได้ชี้แจงหลายประเด็นเป็นที่ชื่นชอบของฝ่ายค้าน แล้วก็เห็นว่าประเทศน่าจะขับเคลื่อนและเดินไปข้างหน้าได้ แต่พอมารัฐบาลชุดท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในปีนี้ ท่านอุตตมะก็ได้ลาออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มีการเสนอชื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังใหม่ที่จะมารักษาการตามมาตรา 3 ที่ผมแปรยตินี้ไว้ มาเป็นผู้รักษาการดูงบประมาณแผ่นดินท่านประธานครับ ประเด็นก็คือว่า เมื่อท่านได้ลาออกไปแล้วในระหว่างที่มีการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี 64 ซึ่งผมเชื่อว่า 95% มาจากท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านอุตตมะสาวนายน ขออภัยที่เอ่ยนามท่านแต่ไม่เสียหายเพราะท่านทำเช่นนั้นจริงๆจนกระทั่งมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ คณะรัฐมนตรี ได้เพิ่มเติมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเข้ามาใหม่ ก็คือ ท่านที่เพิ่งลาออกไปเมื่อที่ผ่านมาก็คือท่านปรีดีดาวฉาย อุตส่าห์ลาออกจากธนาคารดังภาคเอกชนมารับเก้าอี้รัฐมนตรี 21 วัน แต่ปรากฏว่าพรบฉบับนี้ท่านประธานครับก็คืองบประมาณแผ่นดินนี้เนี่ยกลับไม่ปรากฏรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการอาจจะแย้งบอกว่าจิรายุ ก็คลังเขาไม่อยู่แล้ว ผมก็รับผิดชอบแทน ในฐานะรักษาการ ก็ไม่ได้ติดขัดอะไรท่านประธานครับแต่ก็เป็นสิทธิ์ของผมที่ผมเห็นว่า ในแต่ละมาตราเนี่ย ถ้าเป็นกฎหมายสำคัญระดับประเทศแบบนี้ที่ประชาชนต้องเป็นหนี้ร่วมกันทั้งประเทศเนี่ยนะครับ ผมเห็นควรว่าในแต่ละฉบับตั้งแต่ปี 65 เป็นต้นไปเนี่ยท่านต้องแก้ไขมาตรา 3 นี้ครับนอกจากนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นหัวหน้ารัฐบาลจะต้องรับผิดชอบแล้วเนี่ย คณะรัฐมนตรีไม่สามารถผลักภาระไปให้กับในส่วนของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ครับ ผมจึงตัดคำว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังออกไป แล้วใส่คำว่าคณะรัฐมนตรีไปรักษาการตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ครับ อันนี้เป็นเหตุผลสำคัญของพรรคฝ่ายค้านนะท่านประธานครับ พอเวลามีปัญหาก็โทษรัฐมนตรีคลัง พอรัฐมนตรีคลังบอกว่าโอ้ยไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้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  ก็ลาออก สุดท้ายปัญหาก็กลับไปอยู่ที่รัฐมนตรีคลัง แต่คณะรัฐมนตรีอาจจะไม่ได้รับผิดชอบใดๆต่อพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีครับ อันนี้เป็นแนวคิดของพรรคเพื่อไทยพวกผมนะครับที่คุยกันว่า ถ้าอย่างนั้นขอใช้คำว่าคณะรัฐมนตรีเข้าไปรักษาการในพรบฉบับงบประมาณแบบนี้ได้หรือไม่ พอเราไปลงรายมาตราท่านประธานครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทย สารพัดกระทรวงกระทรวงดีอีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงคมนาคมโอ้อีกหลายกระทรวง รัฐมนตรีต้องเข้ามารักษาการในพระราชบัญญัตินี้พร้อมๆกันครับ เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับและผมเสนอเลยครับว่า ถ้าปีหน้าเนี่ยนะครับใครเป็นรัฐบาลก็แล้วแต่ท่านต้องแก้ไขมาตรา 3 ดังที่ผมแปลยตินี้ไว้ครับท่านประธานครับ เป็นเหตุสมควรนะฮะไม่ใช่แปลแบบเลอะเทอะเลื่อยเปื่อยแปลเพราะว่าอยากจะพูดแต่ที่แปลเพราะว่ารัฐมนตรีคลังของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเปลี่ยนจนจำไม่ได้ ผมจำแว่วๆได้ตั้งแต่สมัยท่านอดีตรองนายกสมคิด หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุล ไล่มาเรื่อยๆจนกระทั่งปัจจุบันนี้ยังไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แล้วไหนแหละครับที่ผมจะได้รับความไว้วางใจให้ท่านใช้เงินแผ่นดิน 3.3 ล้านล้านบาท ไปในการพัฒนาประเทศและท่านตั้งงบประมาณแบบขาดดุลต่อเนื่อง โดยขณะเดียวกันยังมองไม่เห็นเหมือนกันว่าประเทศนั้นจะหาเงินได้อย่างไร มาตรา 1ผมบอกไปแล้วครับนโยบายของคณะรัฐมนตรีชุดนี้ก็คือแจก แล้วค่อยกู้ นโยบายนับจากนี้ไปพี่น้องประชาชนครับเขาจะเปลี่ยนใหม่ครับเป็น กู้แล้วค่อยแจก เนี่ยนะ ผมจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้น ถ้ารัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬากำลังจะออกแคมเปญอะไรที่ต่างชาติมาอยู่ได้9 เดือนเนี่ย เวลามีปัญหาท่านใช้เงินโควิดเข้ามาระบาดเพิ่มขึ้นการท่องเที่ยวมีปัญหาโรงแรมเจ๊งเงินทองไม่มี ประกันสังคมเมื่อวานนี้ขอทานไม่ใช่ขอเงินมาถอดส่งถอดเสื้อกันอยู่หน้าสภาคณะรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบตามมาตรา 3 นี้ท่านประธานครับ และผมฝากเป็นข้อสังเกตนะครับ อันนี้เป็นสิ่งดีครับเป็นการกระจายความเสี่ยงซึ่งกันและกัน เพราะพอท่านโยนไปให้รัฐมนตรีคลังเพียงอย่างเดียวรัฐมนตรีท่านอื่นก็ลอยตัวไงฮะมาจากหลายพรรคอะ เรื่องอะไรล่ะปล่อยให้ท่านนายกรัฐมนตรีรับไปแต่เพียงผู้เดียว สุดท้ายปลายทางท่านประธานครับ ผมอยากจะบอกคณะรัฐมนตรีนี้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ1 ปีผมไม่ไว้วางใจท่านเลยเพราะว่าท่านทำงบประมาณเช่นนี้ผมจึงจำเป็นต้องแปลและเอาความรับผิดชอบของท่านทั้งหมดเข้าไปอยู่ครับ ผมไม่เห็นจริงๆนะครับหลายกระทรวงนั้นพัฒนาประเทศในรอบปีกว่าไปแบบไหนอย่างไรบ้าง ท่านประธานครับผมแปลญัตติเพื่ออภิปรายและบันทึกไว้ในห้องประชุมแห่งนี้ว่า ความรับผิดชอบของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่อยู่ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเพียงอย่างเดียว เพราะว่าท่านเปลี่ยนบ่อยจนจำไม่ได้ และนโยบายใหม่มาก็ยังไม่ทันเริ่มนี่รัฐมนตรีคลังคนใหม่ก็ยังไม่รู้ว่าใคร จะนั่งบนบัลลังก์นี้จะขึ้นไปเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะไม่แน่อกแน่ใจที่ขนาดสสสมาชิกรัฐสภายังไม่แน่ใจและประชาชนเขาจะลงทุนเขาต้องจ่ายภาษีให้ท่านไปใช้เงินกัน 3.3 ล้านบาทเนี่ยเขาจะมั่นใจได้อย่างไรครับ ผมจึงแปลญัตติในข้อนี้ไว้ดังที่ปรากฏตามเอกสารแต่ขออภิปรายบันทึกไว้ในที่ประชุมไม่ติดใจครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ